สวัสดีครับ pataya touring วันนี้เสนอ ตอน การถนอมอาหารไว้ทานนานๆนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการถนอมอาหาร ซึ่งโบราณเองก็เป็นการตากแห้งผึ่งลมผึ่งแดดไว้นะครับแต่เรา หาโอกาสตากแห้งก็ยากนะครับได้แค่แดดเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับก็ นำมาทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ไฟแรงนะครับไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ นะ ทอดสุกสามารถทานได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับไฟอ่อน
ก็ทอดไว้ นะครับ ทอด แบบ ให้มันค่อนข้างสุกเลย สุกนะฮะสามารถบริโภคได้เลย ก็เก็บไว้ได้นานเพราะเราจะ วิธีการเก็บ ก็เก็บไว้ใน ตู้เย็น นะครับ ก็ได้ทีนี้ก็จะไม่ขึ้นราเพราะว่ามันสุก พอเวลาเราจะมาบริโภคเราก็จะเอาไปอุ่นในเว็บใน หรือมาทอดซ้ำอีกนิดนึงหรือไปอบในหม้อ อบร้อนนะครับ ยังอุ่นๆหรือ ใช้ไฟพอดีพออันนี้ไม่ให้ไหม้แค่นั้นเองนะครับก็สามารถบริโภคได้ ไม่ขึ้นรานะครับลองทดสอบแล้วหลายครั้งนะครับ มีเนื้อปลาช่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลานิลเนื้อนะครับเอาแต่เนื้อมาทอดไว้นะครับ สามารถทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงส้ม ผัดชา อันนี้ก็เก็บได้นานนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนกันนะครับใส่ ปิดในถุงในห่อดีๆนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่ ถนอมอาหารไว้บริโภคนานๆหมูปลานี่ดีด้วยนะครับ เนื้อปลาย่อยง่ายนะครับเหมาะสำหรับ ผู้สูงวัย เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีมากนะครับ นี่นะครับการถนอมอาหาร ไฟอ่อนๆมันไม่ไหม้นะฮะ ถ้าไฟ แรงมันก็จะไหม้ก่อนที่จะสุก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเก็บรักษาและถนอมอาหารไว้ทานนานๆนะครับ หลังจากทอดเสร็จก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำมันให้เย็นนะครับแล้วก็ค่อยบรรจุใส่ภาชนะอาจจะเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะครับก่อนเก็บไว้ในตู้เย็นปิดฝาให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นในตู้เย็นนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับในการเก็บถนอมอาหารไว้บริโภคในเวลาเร่งด่วนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ